ผมขออนุญาต เอาตัวตัวเมียก่อนนะครับ พี่น้อง ชุมชนคนรักควายที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผม ผมอยากคุยฟังในเรื่องของขวัญนะครับ เอาตัวนี้นะครับ ซื้อซื้อน้องยังก่อนครับเนี่ย ซื้อน้องยังก่อน น้อง น้องยังก่อนอ๋อป่านทองเนาะป่านทอง คือคือจุดนี้นะครับ อันนี้อันนี้เอื้นว่า ขวัญหัตไทยนะครับ ขวัญหัตไทยนี่ไม่จะตรงตรงกันเป๊ะพอดีนะครับ เรียกว่าขวัญหัตไทยภาษาไทยเนาะเอาอีสานเราว่าขวัญหัตไทย แต่ว่าตรงกันข้ามอีกบานหนึ่งนะครับ มันจะมีเล่าจาก จากนี้ออกมานะครับตรงตรงนี้พอชัดเจนแต่ด้านนั้นชัดเจนก็เรียกว่าเป็นขวัญหามเงิน นะครับตัวนี้เพราะนั้นว่าตัวนี้ตัวนี้ออกมาแบบนี้ นะครับเป็นเป็นขวัญที่ดีเป็นขวัญมงคล ตัวด้านหน้าเนี่ยขวัญนางจ่าเนี่ยคือเป็นมงคลโอเคแล้วซึ่งต่างระหว่างตาสองข้างแต่ว่า อยากให้มาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างล่างลงมานี่ใต้ตาแบบนี้มิงจริงนี่เนี่ยมันเมื่อกี้นี่เขาเรียกว่าเป็นขวัญสีดานั่งไห้ บอดี
คันอยุตรงนี้บอกว่า
แมนบอดี
ตรงนี้บอกว่า
บอดีนะครับอันนี้ผมเผลอไปผมมาสิว่าเรื่องดีๆก็เลยลอยออกมาว่าให้ฟังเพราะได้รู้นะครับยังมีขวัญอีกหลายอย่างซึ่ง พี่น้องเขาคนเลี้ยงควายเขาหนาจะรู้จังขวัญตีกีขวัญแม่ห้างเปิดซิน ขวัญสะเภาแตกขวัญกระบาลขวัญแตกมันหลายอันนะครับผมขอคุยสั้นๆให้ฟังว่าเอาเนี่ยมันดีๆก่อน นะครับผมว่าคุย
พอถามแล้วก็สิบวันกันเลย
คุยตัวนี้ให้ฟังนะครับ ตัวผู้นะครับ
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งฮะ
ครับ
พ่อช่วยมอบถ้วยรางวัลกับใบประกาศให้
โอ้
เพศเมียเลยครับ
ครับ
เชิญครับเชิญไปแล้วฮะ พ่อพ่อเป็นคนมอบเลยครับนี่เราได้ปราชญ์ของแผ่นดิน ได้ถ้วยรางวัลนะครับสุดยอดควายขวัญมงคลประจำปีนี้ในมหกรรมประกวดควายชิงแชมป์เมืองน้ำดำนะครับสุดยอด ควายขวัญมงคลเพศเมีย นะครับ
สุดยอดสุดยอดครับ
ได้แก่ น้องปานทองนะฮะอ่ะอธิบายเพศผู้และมอบรางวัลต่อครับเชิญครับ
นะครับ
เชิญเข้ารับรางวัลเลยค่ะ
ตัวที่สองเนี่ยตัวนี้รู้สึกว่า มีขวัญหลาย
สวยมากเลยฝั่งนี้
มีขวัญหลายกว่ากว่าตัวนั้นหลายครับ
เป็นความเพื่อนดีครับคุณน้องหาบเงินหาบทองโค้งขึ้นเลยครับ
ตัวอย่างขวัญที่เป็นมงคลออกมากอะ
มันต้องตรงกันนี่เนาะ
สุดยอดแม่นครับผมฟังนี่ชัดครับ
หน้านี่ครับ โอเคชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับตัวขวัญหัตไทยเนี่ย ขวัญหัตไทยตรงข้ามกันเป๊ะ แล้วก็เล่ามาชัดเจนครับออกมาเป็นขวัญเล่าเต็มแต่ว่า มีขวัญองค์ประกอบเสริมออกมาอีกอยู่นี่อยู่นี่เรียกว่าขวัญหับแอก ไถให้ไถหน้าใส่แรงงานดี
รางวัลที่สองน้องเพียงฟ้าค่ะ
โอเคนะครับ พักได้โอเคนะครับตัวนี้ ผมอธิบายฟังแล้วว่าขวัญสองตัวนี้ตัวนี้มันชัดเจนกว่ากันอีกหนึ่งว่า
ท่านนายกมาเองเลยนะคะ เรียนเชิญท่านปลัดอรวิภาแก้วยิ่งมอบรางวัลค่ะ
ด้านทั้งนี้ด้านทั้งนี้ก็เป็นเล่ามากันครับด้านนี้ก็เป็นเล่ามากันมา มหาสมัครกัน ตัวนี้ถือว่าเป็นคนควายที่ขวัญหลายนะครับ เป็นขวัญที่มีมงคลอีกซ้ำบอเป็นขวัญเป็นกาลกินี ถือว่าโอเคนะครับเขาว่าตามส่วนว่า เป็นที่หนึ่งที่สองตัวนี้น่าจะได้ที่หนึ่งนะครับตัวนี้ก็ได้แยกไว้ว่าเป็นผู้เป็นเมียนี่ ได้ข้อกันในผู้ละอันซ้ำกัน ตัวนี้มีองค์ประกอบชัดเจนอย่างที่ใบหูนะครับ ทัดมาลา
พ่อชี้ให้บ้างนะครับพ่อชี้ให้บ้างนะ
ดีนี้ครับดีนี้ เป็นคนที่มีมงคล
สองข้างเลยครับ
เจอทัดมาลาเนี่ยดียังไงพ่อขวัญตัวนี้ ทัดดอกไม้ใช่ไหม
ก็ดอกไม้เนี่ยดอกไม้ทัดมาลาดอกไม้เป็นสิ่งที่ประดับ มันยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับท่านดอกเตอร์ถ้าควายตัวใด
ครับ
มีไฟอยู่แก้มข้างใดก็ได้ข้างซ้ายก็ได้ข้างขวาก็ได้เขาเรียกว่าขวัญรักยิ้ม
อืม
ผู้ใดก็มักผู้ใดก็ชมใครก็สนใจเดี๋ยวเห็น คล้ายๆกับว่าเห็นผู้สาวแล้วเนาะว่าผู้นี้จึงไหนสินำคุยได้ไหนสินำจีบได้ต้องหาวิธีอะไรเรียกว่าขวัญรักยิ้มยังไงก็ต้องโอเคต้อง คุยได้อะไรอันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งซึ่งผมได้ สิ่งที่ได้สืบทอดมาจาก พ่อจากแม่จากปู่ตาตาจากย่าเขา
รางวัลชมเชยอันดับที่หนึ่งนะคะน้องพารวยค่ะ
อาจจะเป็นขวัญที่บ่ดี อาจจะเป็นขวัญแม่ห้างเปิดซิน เข้ามาแม่ห้างเปิดซินเนี่ยใครก็อยากใครก็อยากได้ใครก็อยากลอง จริงๆแล้วมันไม่ดีนะครับ ผู้ใดได้ขวัญแม่ห้างเปิดซินไปครับกล้วย เพราะว่าเขามีคู่ครองคู่รัก
ใส่ใส่ใส่ขวดเปิดสิ
อยู่นี่บ่มีครับอยู่นี่บ่มีอยู่นี่บ่มีผมจะให้ฟัง
บ่มีบ่มีครับ
พอเมียนอกใจผัวก็ต้องนอกใจ
โอ
จำไว้นะครับ
้ อย่างน้อบัดนี้แม่ อยากให้เบิ่งขวัญให้บ่เฮียบอย
เดี๋ยวบอยไม่ยอมเลยนะครับเนี่ย
สรุปแล้วตัวนี้โอเคนะครับมอบรางวัลนะครับ
อ่ะ
มอบรางวัลมอบรางวัล
มอบรางวัลแก่เพศผู้ก่อนครับอ่า น้องเพชรมังกร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อ่ามอบรางวัลก่อนครับอ่า
อ่ะ
อ่าเจ้าของไปรับลูก
พ่อเท่านี้ครับผมเท่านี้ครับโอเคครับผมยินดีด้วยครับ ทางนี้ครับมาถ่ายทางนี้ครับผมรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงรอกล้องก่อนเพราะว่าโอเคครับผม สุดยอดขวัญครับผมเพศผู้ครับผมในงานเลยนะครับผม นะครับตัดสินครับผมเป็น
ลำดับต่อไปค่ะน้องหงหยกค่ะ
ควายที่เป็นสิริมงคลสำหรับฟาร์มนะครับทั้งเพศผู้และเพศเมียครับผมสุดยอดครับ
ประชาสัมพันธ์ครับรุ่นต่อไปเตรียมควายเข้าสนามเลยนะครับกี่ตัวครับ